ใช้งานมาแล้วเกือบ สองแสน โล อายุ สิบ กว่าปีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ สวัสดีครับ P Pol นะครับ วันนี้ขอมาแชร์เทคนิคการบำรุงรักษาสายพานรถยนต์นะครับ สายพานหน้าเครื่อง สายพานไดชาร์จ สายพานคอมแอร์นะครับ จะเป็นวิธีที่เราไม่ต้องเปลี่ยนสายพานรถยนต์ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยใช้พวกสเปรย์ที่เป็นสูตรซิลิโคนนะครับ อาจจะเป็นสเปรย์พวกพ่นยางดำ สเปรย์พ่นคอนโซลดำต่างๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยที่ขอเพียงแค่มันมีส่วนผสมของซิลิโคนมาสามารถเคลือบสายพานให้มีอายุยืนยาวได้นะครับ สายพานเส้นนี้มีอายุการใช้งานมาร่วม สิบ กว่าปีนะครับ ตั้งแต่รถออกป้ายแดงมานะครับ รถคันนี้วิ่งไปแล้วประมาณเท่าไหร่เอ่ย วิ่งไปแล้วประมาณเกือบ สองแสน โลนะครับ อ่า ซึ่งยังไม่เคยเปลี่ยนสายพานนะครับ วิธีการบำรุงรักษาสายพานของผมก็คือง่ายๆครับ เอาสเปรย์อะไรก็ได้ที่เป็นสูตรซิลิโคนนะครับ เอามาฉีดเคลือบสายพานอย่างนี้นะครับ นะครับ พ่นไปที่สายพานเลยนะครับ พ่นขณะเครื่องหมุนก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะไม่ต้องเปลี่ยนสายพานหรือบำรุงสายพานรถยนต์ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ซึ่งผมได้พิสูจน์มาแล้วกับเส้นนี้ใช้งานมาแล้วเกือบ สองแสน โล อายุ สิบ กว่าปีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ทนมากๆเลยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ